ประเพณีกินผักหรือชาวภูเก็ตเรียกเจี๊ยชายเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมายาวนานในลัทธิเต๋า ซึ่งส่วนมากเป็นชาวจีนฮกเกี้ยน ที่มีความศรัทธาและนับถือบูชาในเทพเจ้า เทวดา บรรพชน และวีรบุรุษผู้กล้า ประเพณีกินผักจะเริ่มต้นในช่วงวันขึ้น1ค่ำถึง9ค่ำเดือน9ตามปฏิทินจีน รวม 9 วัน 9 คืน แห่งการทำความดี ที่ผู้มีจิตศรัทธาจะสวมชุดขาว ถือศีล 5ละเว้นจากความชั่วทั้งปวง
สวัสดีค่ะ นี่คือแอด Andaman นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าเจ่งอองหรือว่าอ้ำเจ่งอองในจังหวัดภูเก็ตนะคะ และในวันนี้ค่ะที่ได้มีพิธียกเสาโกเตงนะคะ หรือว่าเสาธงเทวดา สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นของประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตนะคะ ไว้บริเวณหน้าศาลเจ้านะคะ ซึ่งอัญเชิญองค์หยกหงทรงเตหรือว่าพระอิศวรและกิ้วอองไตเตนะคะ เป็นองค์ประธาน งานประเพณีถือศีลกินผักมาเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งอัญเชิญตะเกียง9ดวง สัญลักษณ์ของงานประเพณีถือศีลกินผักสุยเสาโกเตงด้วยค่ะ
โดยในวันนี้ทุกอาร์มในจังหวัดภูเก็ตจะทำพิธียกเสาโกเต้งสู่ยอดเสา มีประชาชนที่มีจิตศรัทธามาร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่อาร์มจุ้ยตุ๋ยตะโบเกง ซึ่งเป็นอาร์มใหญ่ในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ต ที่ได้รับความนิยมจากประชาชน และนักท่องเที่ยวที่มีจิตศรัทธามาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
摩须摩须利多云，俱卢俱卢羯摩，嘟噜嘟噜发色耶帝摩诃，发色耶帝多来。
来帝利尼，舍佛来耶，这来这来摩摩梵摩来，摩帝利，伊西伊西僧那僧那阿来僧，佛来舍利发萨发僧佛来舍耶，咕噜咕噜摩来，咕噜咕噜须利，萨来萨来。
ในส่วนของ ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกศาลเจ้าจะเหมือนกันก็คือในการทำพิธียกเสาโกเต็งเสาโกเต็งนะครับ ทุกศาลเจ้าก็คือเหมือนเปรียบเสมือนว่า งานประเพณีถือศีลกินผักของเราเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ โดยที่ ในระยะเวลา 9 วัน 9 คืนเนี่ยเสาโกเต็งเนี่ยจะต้องมีในส่วนของการเติมน้ำมัน แล้วก็มีการตัดแต่งในส่วนของตะเกียงตลอดทุกค่ำคืนครับ ในส่วนของพิธีเสาโกเต็งนะครับ ก็จะมีในส่วนของ สองอย่างด้วยกันนะคือ ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของไม้ไผ่ที่ทางศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยก็จะเป็นไม้ไผ่สีสุกนะฮะแล้วก็จะมีฝ่ายที่เขาจะไปดูแลรับผิดชอบอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนที่2ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ ในอดีตเนี่ยเขาจะใช้ไม้ตาลหรือไม้โหนดนะฮะไม้ตะโหนดเนี่ยเขาเป็นในการลักษณะว่าปีต่อปี แต่พอมาในยุคหลังเนี่ย ในการบริหารจัดการตรงนี้เขาก็เลยไปทำเป็นไม้ตะเคียนทองขึ้นมานะฮะเสาโกเต็งก็เหมือนเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ถือศีลกินผักนะฮะเพราะว่าในอดีตเนี่ย เชื่อได้ว่าในเรื่องของแสงสว่างเนี่ยไม่มี นะฮะไม่มีก็เลยให้เป็นที่สัญลักษณ์เห็นแต่ไกลว่า จุดแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์โดยที่ปลายเสาจะมีตะเกียง9ดวงนะฮะก็คือเป็นแสงสว่างที่ จ้านะฮะแล้วก็จะทำให้รู้ว่าณที่แห่งนี้เนี่ยคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประกอบพิธีถือศีลกินผักครับ
โดยตะเกียงน้ำมันทั้ง 9 ดวงจะต้องติดไฟจนกว่างานประเพณีถือศีลกินผักจะสิ้นสุดลง ในวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจีน ในพิธีลงเสาเทวดา และกิวหองไทเตนั่นเอง สำหรับในจังหวัดภูเก็ต ประเพณีถือศีลกินผัก เกิดขึ้นมาเมื่อ 200 กว่าปีก่อน โดยต้นกำเนิดประเพณีถือศีลกินผักของชาวภูเก็ต อยู่ที่ศาลเจ้ากระทู้หรืออ้ามกระทู้ในจังหวัดภูเก็ต
เพราะจริงๆแล้วประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต เราเริ่มกันมาร่วม200 ปี เริ่มแรกที่ศาลเจ้ากระทู้ นะครับ ก็สืบทอดกันมา คราวนี้ ในโบราณ ย้อนหลังไป100 กว่าปี ซึ่งหลายๆท่านก็คงทราบว่าเกิดจากคณะงิ้วที่ได้นำขวัญธูปควันเทียนมาที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อเริ่มประเพณีถือศีลกินผัก เพราะณปัจจุบันตอนนั้นนะฮะณวันนั้นเนี่ย เกิดโรคระบาด เราก็ต้องทำในลักษณะว่า ด้วยความเชื่อก็เลย เริ่มพิธีถือศีลกินผัก แต่ประเพณีถือศีลกินผักเนี่ยเริ่มจริงๆที่ประเทศจีนมณฑลกังไสเราก็เลยได้ไปนำขวัญธูปควันเทียมมาที่จาก มณฑลกังไสมาเริ่มที่ศาลเจ้ากระทู้
ชาวภูเก็ตเรียกการกินผักว่าประเพณีถือศีลกินผัก ไม่ใช่เทศกาลกินเจ ประเพณีกินผักในจังหวัดภูเก็ตมีความแตกต่างจากการกินเจในจังหวัดอื่นๆของประเทศไทย ชาวภูเก็ตจึงมีความเชื่อว่าการกินเจสามารถกินได้ทุกวัน แต่การถือศีลกินผักสามารถกินได้เฉพาะช่วงวันขึ้น1ค่ำยาวไปจนถึง9ค่ำเดือน9ตามปฏิทินจีน ซึ่งจะมีการเชิญเทพเจ้าลงมาให้ประชาชนได้สักการะบูชา ขอพรให้ช่วยคุ้มครอง ปกป้องตนเองและครอบครัว รวมทั้งได้ถือศีล ปฏิบัติธรรมให้สะอาดบริสุทธิ์ทั้งกาย วาจา และใจด้วย
ในช่วงงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตนะคะ นอกจากเราจะเห็นว่ามีธงสีเหลืองเขียนเป็นภาษาจีนว่ากิ้วหองไต่เตสัญลักษณ์ในประเพณีถือศีลกินผักทั่วทั้งเกาะภูเก็ตแล้วนะคะ ชาวภูเก็ตยังสวมใส่ชุดขาวละเว้นจากการละเมิดศีลห้ารักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ตลอด 9 วัน 9 คืนด้วยละค่ะ เพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานงานประเพณีแห่งความเชื่อความศรัทธานี้เอาไว้ค่ะ
แก่นสำคัญของการถือศีลกินผักในปัจจุบัน ก็พูดง่ายๆก็คือการลดละเลิกจากกิเลสทั้งปวงนะครับ ก็คือ ในปีนึงเนี่ยเราสามารถ ใช้ระยะเวลา 9 วันเนี่ยกระทำดี ทั้งกายวาจาใจ แล้วก็ไม่เบียดเบียนสัตว์โลก เป็นการสะสมบุญอีกวิธีทางหนึ่งนะครับ
ระหว่างประเพณีถือศีลกินผัก ผู้เข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆของแต่ละศาลเจ้าในจังหวัดภูเก็ต จะต้องถือศีล5และศีล8อย่างเคร่งครัด เพื่อความเช้งหรือความบริสุทธิ์ของตนเอง
เช้งครับเช้งก็คือความบริสุทธิ์ ถ้าเรากินแต่ปากบริสุทธิ์ไหมครับ มันไม่บริสุทธิ์เพราะนั้นปากกินใจต้องกินด้วยนะครับไม่ใช่ปากกินเจกินผักแต่ใจยังนึกถึงหมูเห็ดเป็ดไก่อันนี้ มันก็ไม่เช้งการเช้งเนี่ยหมายถึงว่ามันทั้งร่างกายและ จิตใจ ช่วง 9 วันที่กินผักเนี่ย เราควรจะ ถือศีลให้ครบ นะครับละเว้นอะไรต่างๆแล้วก็ควรจะเป็นศีล8ด้วยนะครับหลายๆท่านคงไม่ทราบว่าในช่วงกินผัก9วันเนี่ย คือจริงๆแล้วเราต้องมีข้อ ศีลข้อหนึ่งก็คืออภมจริยาคือไม่ร่วมหลับนอนแล้วการแต่งตัวนะครับอันนี้ขอฝากด้วยนะครับในช่วงประเพณีถือศีลกินผัก ควรจะให้เกียรติและเคารพกับประเพณีควรจะใส่เป็นชุดขาวนะครับ คราวนี้บางท่านมาไหว้พระอะไรก็ได้แล้วบางพื้นที่เขาสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ใส่ชุดขาวก็มาโกรธเขาซึ่งจริงๆแล้วเขาปฏิบัติกันนะครับแล้วฝากไปอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับ ผมที่อาร์มเนี่ยผมจะพยายามใช้จริงๆว่าขอความร่วมมือกับ ร่างทรงหรือคนในอาร์มเนี่ย กางเกงขาวนะครับ ที่มีมังกร ผมจะขอ เพราะเราต้องมองว่ามังกรคือสัตว์สวรรค์นะครับ ถ้าไปทุกอัม จะมีมังกรอยู่บนหลังคาอัม แล้วเรากลับมาคิดดูว่าเราเอามังกรมาใส่ที่ขา มันเหมาะมันควรหรือไม่
ชาวภูเก็ตจะเรียกศาลเจ้าว่าอามนะคะ โดยในช่วงงานประเพณีถือศีลกินผัก อามหรือศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดภูเก็ตจะมีพิธีกรรมที่หลากหลายเกิดขึ้น เพื่อบูชาเทพเจ้าและอัญเชิญองค์เทพเจ้าลงมาเป็นประธานในงานถือศีลกินผัก วันนี้ค่ะเราจะมารู้จักกับพิธีต่างๆในงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตกันค่ะ
ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของพิธีกรรม ก็ แต่ละวัน แล้วแต่องค์พระท่านจะกำหนด เพราะท่านกำหนดมาตั้งแต่ปีแรกเราก็ถือปฏิบัติกันทุกๆปี จะเปลี่ยนแปลงเฉพาะเวลา เพราะฉะนั้นจะเห็นแต่ละอ้ำแต่ละศาลเจ้าจะมีโบชัวอยู่ถูกไหมครับเวลาที่เขาลงไม่ใช่เวลาที่ตรงนะครับเวลานั้นคือเวลาโดยประมาณ นะครับพอถึงเวลาแต่ละวันเนี่ยองค์พระท่านประทับทรงแล้วท่านจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเราก็จะทำพิธีโก้ยชิแชร์ ก็คือบวงสรวงเทพพยดาดาวนพเคราะห์ทั้ง7นะครับรุ่งเช้ามาเราก็ได้แห่ อันเนี้ยก่อนที่เราจะออกไปแห่เราก็ต้องบวงสรวงดวงดาว ถูกไหมครับ ดาวนพเคราะห์ทั้ง7แล้วก็ถัดไปพอหลังจากที่เราแห่เสร็จรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีพิธีลุยไฟ นะครับพิธีลุยไฟองค์พระท่านก็กำหนดมาการลุยไฟก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะพิสูจน์ตัวเองว่า เช้งไหมอย่างที่บอกเมื่อกี้บริสุทธิ์ใจไหมถ้าเราบริสุทธิ์ใจเราเช้งลุยไปเถอะครับไม่มีพองนะครับ ถ้า เราเช้งเราบริสุทธิ์ใจแต่เรายังพองก็แสดงว่าเรายังมีเขาเรียกอะไรบ่วงเคราะห์บ่วงกรรม อันนั้นมันเหมือนกับเขาเรียกอะไร สะดอกไปนะครับ แล้วก็พิธีบันไดมีดอีกนะครับขึ้นบันไดมีดคือพิธีขี้โตะทุยภาษาจีน ขี้โตะทุยก็คือขึ้นบันไดมีดของอามเจงอ๋องเนี่ยเราแค่36นะครับขึ้น18ลง18 36ขั้นแต่ถ้าสูงสุดก็อามบังเหนียว72ขั้นนะครับ พอหลังจากนั้นไปเราก็จะมีพิธี ก้อยห่านหรือพิธีสะเดาะเคราะห์ นะครับ ในวันสุดท้ายคือวัน ที่21นะครับเราจะก่อนที่กลางคืนเราจะไปส่งพระเราก็จะมีพิธีสะเดาะเคราะห์หรือพิธีก้อยห่านนะครับ
ส่วนพิธีป้างกุ้นเป็นพิธีเชิญทหารเพื่อรักษาปริมณฑลงาน พิธีกรรมเชิญทหารมารักษาบริเวณงานกินผักนี้มี5ทิศ พิธีส่งเก้งคือการสวดมนต์ โดยจะเริ่มทำการสวดมนต์ตั้งแต่เมื่อองค์กิวหองไทเต เข้าประทับในศาลเจ้า ทำพิธีสวดมนต์วันละ2ครั้ง พิธีอิ้วเก้งเป็นการออกเยี่ยมขององค์กิวหองไทเต เพื่ออวยพรให้กับประชาชนทั่วไป โดยมีขบวนธงและป้ายชื่อแห่นำหน้า ต่อด้วยเสลี่ยงเล็กไทเปีย จากนั้นเป็นขบวนหนิวซัวหรือร่มฉัตรจีน ตามด้วยโตเหลียนเสลี่ยงใหญ่ ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์กิวฮองไตเต ประชาชนควรคุกเข่าและอยู่ในอาการสงบนิ่ง เพื่อรับพรจากองค์กิวฮองไตเต ในขณะที่ขบวนแห่ผ่านไป ชาวบ้านจะตั้งโต๊ะบูชาหน้าบ้านด้วย
ยูเก้งก็คือระหว่างที่แห่ไปนะครับ ขบวนแห่ไปชาวบ้านอะไรต่างๆที่ขบวนแห่ผ่านก็จะตั้งโต๊ะบูชาพอตั้งโต๊ะบูชาองค์พระที่ประทับทรงท่านก็จะเข้าไปอวยพรไปให้พรนะครับก็คือมาจากคำว่าอวยพรตามบ้านนะครับแล้วบ้านไหน ที่ตรงกับพระที่เข้าไปอวยพรเขาก็จะทำให้ ไปถึงด้านในนะครับเพราะว่าได้บูชาเขา เคารพนับถืออยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นลูกหลานมันเหมือนกับท่านผ่านมาท่านก็เข้าไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนะครับอันนี้ สังเกตหลายๆบ้านพระจะเข้าไปถึงข้างในหลายๆบ้านพระจะเดิน แล้วก็อวยพรเฉพาะโต๊ะ ที่ สักการะไว้ด้านหน้านะครับ
สีสันที่สำคัญในงานประเพณีถือศีลกินผักที่อยู่คู่กันมานานก็คือม้าทรงหรือว่าร่างทรงของเทพเจ้านะคะ ม้าทรงก็คือการอัญเชิญเทพเจ้ามาประทับในร่างของม้าทรง และแสดงอิทธิฤทธิ์ค่ะด้วยการทรมานร่างกายในรูปแบบต่างๆ เพื่อรับทุกข์แทนผู้ที่ถือศีลกินผัก และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองนะคะ ในอดีตค่ะผู้ที่จะเป็นม้าทรงได้นั้นมีอยู่ด้วยกัน2กรณีค่ะก็คือผู้ที่ชะตาขาดแต่ยังไม่ถึงฆาตนะคะ ดังนั้นการเป็นม้าทรงจึงเปรียบเสมือนการต่ออายุไขค่ะ และผู้ที่มีพระเห็นว่าเหมาะสมเนื่องจากประพฤติตัวอยู่ในศีลธรรมนั่นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงโบราณมาก่อนนะครับ การที่จะเป็นร่างทรงเนี่ยองค์พระท่านจะเลือก ว่าก็มันเหมือนกับร่างทรงนี่จริงๆแล้วก็เหมือนกับสื่อเป็นสื่อชนิดหนึ่งนะครับที่จะมาถ่ายทอดในเรื่องของการปฏิบัติการบำเพ็ญอะไรต่างๆโดยการผ่านร่างทรงนะครับเพราะอย่างองค์เทพเนี่ยถ้าเราพูดกันตามภาษา ที่เข้าใจกันก็คือเป็นกายหยาบก็คือร่างทรง กายเนียนก็คือองค์เทพนะครับในเมื่อกายเนียนไม่สามารถปรากฏอะไรได้ก็ต้องอาศัยกายหยาบ ก็คือร่างของมนุษย์นะครับท่านก็เลย มาประทับทรงที่ ร่าง ของมนุษย์ก็คือกายหยาบเพื่อจะได้ปฏิบัติทำนู่นนี่นั่นให้สอดคล้องให้เห็นนะครับว่าการ ปฏิบัติแล้วจะได้อะไรมาบ้างนะครับอย่างถ้าเห็นชัดเจน หลายๆคนก็ยังมองว่าการที่ประทับทรงแทงปากฟันหลังขึ้นมาในมีดลุยไฟอะไรต่างๆเป็นเรื่องอภิหาร แต่จริงๆแล้วท่านไม่เคยสอนว่านั่นคืออภิหาร ท่านสอนแบบกุศโลบาย นะครับคนจีนเขาไม่ได้สอนแบบคนไทยคนไทยเราสอนตั้งใน1ถึงฮอนกฮูกนะครับกอไก่ถึงฮอนกฮูกแต่คนจีนเขาสอนให้เราคิด ส่วนมากจะคิดออกในแนวปาฏิหาริย์ แต่จริงๆกุศโลบายเขาสอนว่าร่างกายมนุษย์ ไม่ได้จีรังนะ คุณเอาแหลกแหลมแทงปากก็ทะลุ เอาดาบเอาขวานฟันหลัง ก็เป็นแผลเลือดก็ออก เพราะนั้นเขาให้เราทนุถนอมร่างกายอย่าใช้ร่างกายเราให้มันสิ้นเปลืองนะครับอันนี้เป็นกุศโลบายที่เขาสอนคนหรือเจ้าหน้าที่ที่เข้ามานั่งหามไทเปียไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาเข้ามาหามเนี่ยเขาก็มองว่าส่วนหนึ่งเขาได้มีส่วนร่วม ใน งานประเพณีถือศีลกินผักนะครับปีหนึ่ง9 วัน 10 วันเขาได้สร้างบุญสร้างกุศล แล้วครั้นี้การที่เข้ามาหามไทเปีย หรือองค์ตัวเหรียญก็แล้วแต่นะครับจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับคุณก็ต้องเข้ามาเป็นทีมเป็นชุดสมานสามัคคีนะครับมันหามคนเดียวไม่ได้เพราะนั้นมันมีตั้งแต่1คนขึ้นไปมันก็เป็นทีมเพราะนั้นคุณก็เลยต้องไปเป็นทีม เขาเลยทำพวกนี้ออกมาเหมือนกับกุศโลบายที่บอกว่ามนุษย์ต้องสมานสามัคคีกันนะแล้วมันจะเดินไปด้วยกันได้ถ้าคุณทะเลาะกันคุณก็ต่างคนต่างเดินถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เสลี่ยงเล็กเสลี่ยงใหญ่องค์ตัวเหรียญหรือไทเปียก็เดินไปไม่ได้จริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกุศโลบายที่เขาสร้างให้เราเนี่ยสมานสามัคคีกัน
ไทเปียนี้เป็นภาษาฮกเกี้ยนซึ่งแปลว่า เป็นพาหนะโบราณหรือเรียกว่าเกี้ยวในภาษาไทยนะครับก็คือเนื่องจากในสมัยโบราณเนี่ยไม่มีรถหรือพาหนะที่สามารถ ขนย้ายคนจากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งได้ดังนั้นเหล่าคนรวยหรือเหล่าขุนนางหรือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเวลาเขาจะเดินทางไปไหนเนี่ยก็จะมีคล้ายๆพาหนะตัวหนึ่งซึ่งใช้คนแบก แล้วก็ สามารถไปถึงอีกที่หนึ่งได้ด้วยความสะดวกสบายตัวเองไม่ต้องออกแรงนะก็ในพิธีถือศีลกินผักก็เช่นกันก็คือเหล่าองค์เทวดาเนี่ยบางองค์ก็มียศที่ค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกโปรดเหล่า อาณาประชาราษฎร์ดังนั้นเขาก็ต้องนั่งบนพาหนะหรือเกี้ยวเนี่ยเพื่อไป โปรดเหล่าราษฎร สำหรับ เหล่าบุคคลที่แย่งกันเพื่อที่จะหามไถ่เปียในแต่ละปีเนี่ยก็คือว่า พูดง่ายๆว่าเหมือนกับการได้รับใช้อย่างใกล้ชิดต่อองค์เทพเจ้าซึ่งก็ถือว่าเป็นสิริมงคลต่อชีวิตมาก แล้วก็ถ้าเกิด คนเนี่ยเขาจะพูดกันว่าเนี่ยถ้าเช้งอ่ะไม่ต้องกลัวประทัดหรอกก็คือหากร่างกายเนี่ยมีการรักษาความบริสุทธิ์ตลอดช่วงถือศีลกินผักอย่างเคร่งครัดดังนั้นแม้ว่ามีประทัดนับ พันหรือเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรผู้ที่หามไถ่เปียได้อันนี้เป็น ตามความเชื่อส่วนบุคคลของผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ
แต่ที่สร้างความตื่นเต้นและความศรัทธามากที่สุดก็คือเสียงประทัดที่ถูกจุดและโยนเข้าใส่ขบวนอย่างไม่ขาดสาย มีเสียงดังอึกทึกครึกโครมควันขโมงไปทั่วเมือง โดยเฉพาะในวันส่งพระ ซึ่งถือเป็นวันสิ้นสุดของพิธีกินผัก ด้วยความเชื่อว่าเสียงดังจะทำให้สิ่งชั่วร้ายหมดไป
การจุดประทัดถ้าเป็นโบราณเนี่ย การจุดประทัดไม่เหมือนกับปัจจุบันนะครับการจุดประทัดเมื่อ อดีต ย้อนหลังไปสมัยผมเป็นเด็กๆการที่ขบวนพระแต่ละองค์แต่ละขบวนผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเสลี่ยงเล็กเขาก็จุดแค่ประทัดตับ รับ นะครับพอผ่านหน้าบ้านที่เขาบูชาเสร็จเขาก็จุดส่ง นะครับ คราวนี้ ปัจจุบันการจุดประทัดจุดด้วยความเมามัน นะครับไม่ได้ทราบเลยว่าองค์ โอเคจดไปที่ไทเปียก็ไม่มีปัญหาแต่ไม่ได้ทราบว่าองค์ตัวเหรียญหรือองค์เสลี่ยงใหญ่เนี่ย องค์กิ้วหองไตเต ประทับอยู่ด้านใน นะครับอันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับประทัดลาวนะครับ ที่ใช้ไม้ไผ่แล้วจุดไปค้ำอยู่ด้านบนขององค์เสลี่ยงใหญ่หรือองค์ตัวเหรียญเนี่ยท่านควรหรือไม่นะครับโปรดพิจารณาตรงนี้ด้วย นะครับ องค์กิ้วของไตเตท่านเป็นจักรพรรดินะครับเพราะนั้นเราเอาไม้ไผ่ขึ้นไปข้ามหัวท่านเราสมควรไหมนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย
หรือชื่อจีนว่าศาลเจ้าซัมเซจูฮุด ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นแนวทางสายโพธิสัตว์ นะครับซึ่งเราจะมีองค์ประธานเป็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับซึ่ง เราทางศาลเจ้ามีโครงการที่จะ สร้างพระโพธิสัตว์กวนอิม พันกรพันเนตรพันกรนะครับซึ่ง ขณะนี้องค์ท่านเนี่ยได้ประดิษฐานอยู่ที่ สถานที่ชั่วคราวแล้วก็พร้อมที่จะนำขึ้นมาประดิษฐานไว้ณวิหารที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านนี้นะครับ ของเราไม่ได้มีอย่างอื่นครับ นอกจากว่า สวดมนต์ปฏิบัติธรรมด้วยการนั่งสมาธินะครับ แล้วก็ให้ทาน เราจะเลี้ยงอาหารเจทุกมื้อนะครับ
ในช่วงงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตนะคะ ชาวภูเก็ตมักจะนำปิ่นโตไปรับอาหารที่อามหรือว่ามาทานอาหารกันที่โรงเจแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าผู้คนทุกเพศทุกวัย ทุกชนชั้นอายุนะคะจะมาทานอาหารที่เดียวกัน มาทานข้าวหม้อเดียวกันที่เดียวกันค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ
อย่างไรก็ตามสำหรับผู้เข้าร่วมพิธีในประเพณีถือศีลกินผัก นอกจากจะได้รับผลบุญและความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแล้ว ยังทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจมีเมตตาไม่ฆ่าสัตว์ ละเว้นอบายมุขทั้งปวง อันก่อให้เกิดความสะอาด สว่างสงบภายในจิตใจ และยังช่วยกันสืบสานงานประเพณีที่ดีงามของชาวภูเก็ตเอาไว้ด้วย
ยังไงก็ช่วยกันนิดนึงนะครับช่วยกันเรื่องในเรื่องของประเพณีถือศีลกินผักช่วยกันสร้างสรรค์จรรโลงให้ประเพณีนี้นะครับสืบทอดต่อไปถึงลูกถึงหลานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการถ่ายทอดมาร่วม200กว่าปีแล้วเพราะนั้น ผมเองเป็นส่วนหนึ่งของอัมเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีถือศีลกินผักอยากจะให้ประเพณีถือศีลกินผักได้สืบทอดไปถึงชั่วลูกชั่วหลานซึ่งตัวผมเองก็เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับก็ฝาก เด็กรุ่นลูกรุ่นน้องรุ่นหลานนะครับยังไงขอให้รักษาประเพณี ดั้งเดิมไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะรักษาได้ครับ
การถ่ายทอดการบอกเล่าใจความสำคัญและแก่นแท้ของประเพณีถือศีลกินผักที่ถูกต้องให้กับลูกหลานจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะวัฒนธรรมประเพณีจะได้รับการสานต่อให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั้น คนรุ่นหลังต้องเข้าใจเข้าถึงแก่นแท้ และหัวใจหลักของประเพณีนั้นๆเสียก่อน เพื่อธำรงไว้ซึ่งความงดงามของประเพณีแห่งความศรัทธานี้เอาไว้ตลอดไป
และทั้งหมดนี้นะคะคือประเพณีถือศีลกินผักของชาวภูเก็ตนะคะที่จัดขึ้นทุกปีค่ะในช่วงวันขึ้น 1 ค่ำถึง 9 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจีนนะคะรวม 9 วัน 9 คืนแห่งการทำความดีนะคะที่ผู้มีจิตศรัทธาจะสวมชุดขาวถือศีล 5 และศีล 8 ค่ะละเว้นจากความชั่วทั้งปวงนะคะเพื่อสืบสานความดีงามของประเพณีที่มีอายุยาวนานกว่า 200 ปีให้คงอยู่สืบไปสวัสดีค่ะ